เย้ Energy Drink แนวใหม่ ปลุกความสดชื่น ใส่พลังให้เต็มที่ ไม่ว่าเวลาไหน ก็เย่ได้ พร้อมพิชิตทุกภารกิจ ให้ทุกวันเป็นวันแห่งชัยชนะ ซ่า สดชื่น ตื่น เย่
ตบัดสัตว์จนต้องลาออกนะครับจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อเปิดทางไปผสมข้ามขั้วจัดตั้งรัฐบาลจากนั้นไม่นานก็ได้ปูนบำเหน็จเป็นรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้นะครับ
อยากให้ถอนคำว่า ตระบัดสัตย์นะครับ มันเป็นคำที่ เสียดสีนะครับ
ผมถอนก็ได้ครับตบัดสัตว์นะครับเปลี่ยนเป็นโกหกแทนนะครับท่านประธาน
ครับ
ตระบัดสัตย์ จนต้องลาออกเป็นวาทกรรมที่ทำให้สังคมได้เจ็บป่วยอย่างมาก เป็นการเจ็บป่วยทางสติปัญญา ที่น่าเห็นใจอย่างยิ่งผมต้องลาออก เพราะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้พูดไว้ต้องขอให้เพื่อนสมาชิกได้ถอนคำว่าโกหกด้วยเพราะไม่เป็นเรื่องที่โกหก
ขอให้จบแค่นี้นะครับเพราะว่าคำว่าโกหกไม่ใช่ว่าคำหยาบคายอะไรนะครับ
ถอนครับท่านประธานครับ
เพราะว่าผมได้วินิจฉัยตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ผมวินิจฉัยแล้วว่า คำว่าโกหก ไม่ต้องถอนแต่ว่าคำว่าตบัดสัตย์ต้องถอน
ถ้าท่านไม่ทานไม่ให้เขาถอนเนี่ยความหมายคือผมโกหก
ผมวินิจฉัยแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีครับ ท่านท่านรัฐมนตรีครับผมวินิจฉัยแล้ว คำวินิจฉัยของประธานถือว่า เด็ดขาดนะครับผมวินิจฉัยแล้วคำว่าตบัดสัตย์ พูดไม่ได้เขาถอนแล้วแล้วเขาใช้คำว่าโกหกซึ่งผมวินิจฉัยว่าเป็นคำที่อภิปรายในสภานี้ได้
ที่เห็นในภาพนั้นก็คือการแถลงนโยบายวันสุดท้ายนะครับของ รัฐบาลคุณเศรษฐาก็เป็นการตอบโต้กันระหว่างคุณปิยรัตน์จงเทพสสพรรคก้าวไกลก็พาดพิงคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาคือว่าคุณโตโต้พยายามพูดถึงว่าคุณหมอ ชลน่านเนี่ยโกหกเรื่องลาออกเพราะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรี
คือคืออย่างนี้แขกคิดว่ามันมีสอง มองมองกันด้วยสองสองเงื่อนไข อ่า ทีแรกคุณโตโต้ใช้คำว่าตระบัดสัตย์ทีนี้ประธานน่ะจะไม่เข้าไปก้าวก่ายเนื้อหาหมายความว่ามันก็เป็นสิทธิของฝ่ายค้านที่จะ เอ่ออภิปราย ว่าคุณหมอชลน่านเป็นคนแบบนี้แต่ระดับของคำหมายความว่า
อืม
อืม
ใช้คำว่าตระบัดสัตว์อะใช้ไม่ได้แต่ถ้าใช้คำว่าโกหกอะยังเป็นคำที่อยู่ในมาตรฐานที่จะพูดในสภาได้ก็เลยไม่ให้คุณโตโต้ถอนแต่แต่ประธานเหมือนว่าฉันจะไม่ไปก้าวก่ายว่าสิ่งนี้จริงหรือไม่จริง
อืม อืม อืม
อืม
ก็อภิปรายกันไปก็ดีเฟนต์กันไป แล้วก็จบกันไปเพียงแต่ว่าประธานน่ะจะดูแค่ว่าคำถ้อยคำความรุนแรงของถ้อยคำใช้ได้หรือไม่ได้
คำ ไม่แต่ว่าคุณหมอชลน่านบอกว่าไม่อยากให้คำว่าโกหกเนี่ยมันถูกจารึกหรือว่าถูก record เอาไว้ในสภาเพราะว่าเดี๋ยวคนรุ่นหลังมาก็มาสืบค้นบอกว่า
ไม่ไม่เป็นไรเรามีวิจารณญาณว่าเราอะจะฟังเหตุผลของคุณ
เออ อืม
นะ
โตโต้หรือเราจะฟังเหตุผลของคุณหมอชลน่านเออ
แต่แต่ผมเข้าใจในเหตุผลที่คุณหมอชลน่านบอกให้ถอนด้วยเพราะเขาเรียกว่า sequence การอธิบายของคุณโตโต้มันมีปัญหาเพราะมันไม่ได้
อืม อืมค่ะ
เป็น sequence ในลักษณะนั้นก็คือตระบัดสัตย์ จนต้องลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อเปิดทางไปสู่การผสมพันธุ์ข้างขั้วคือแกลาออกจากหัวหน้าพรรคหลังจากที่มันผสมไปแล้วไง
หลังจากที่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายคือมันไม่ได้เกี่ยวกัน
อืม
ว่า ตบัดสัตว์ ลาออกเพื่อให้ข้ามขั้วได้มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นแล้วผมคิดว่าคุณหมอเองเนี่ยต้องการที่ยืนยันว่ามัน
อืม
มันไม่ได้เป็นในลักษณะแบบนั้น
ซี sequence การอธิบายของคุณโตโต้อะก็บิดเบือนจริงๆเพราะ
อืม แล้วก็บอกว่าได้ปูนบำเหน็จเป็นรัฐมนตรีแกจะได้เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้ว
เออทุกคนก็รู้ว่าแกเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วอ่ะเออ
ใช่ไหม ตอนเราเชิญแกมาสัมภาษณ์เนี่ยแกยังบอกเลยว่าถ้าอยากได้ก็อยากได้รัฐมนตรี
อืม
สาธารณสุขแกพูดยืนยันกับเราเลยอย่างเงี้ย
คือ คือคืออย่างนี้เราขอมาเรียงลำดับเรื่องกันนิดนึงการเรียงลำดับเรื่องก็คือว่าคุณหมอเป็นชลน่านคุณคุณคุณหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรค แล้ว
ไปขึ้นเวที
แล้วไปขึ้นเวทีดีเบตแล้วถูกบีบหรือถูกจี้โดยพิธีกรให้พูดว่าจะจับมือหรือไม่จับมือจะจับมือหรือไม่จับมือแล้วคนดูอ่ะก็โห่ร้องกดดันหนักมากนึกออกปะ
อืม อืม
แล้วณวันนั้นน่ะเพื่อไทยอ่ะเขามั่นใจว่าเขาจะแลนสไลด์ให้ได้คุณหมอก็เลยพูดว่าถ้า พรรคเพื่อไทยไปจับมือผมจะ
ลาออกจาก
ลาออก
ลาออกเป็นการ
การเป็นหัวหน้าพรรค
จากหัวหน้าพรรค
แสดงความรับผิดชอบนะคะทีนี้พอผลการเลือกตั้งออกมาไม่แลนสไลด์ผลการเลือกตั้งออกมาไม่แลนสไลด์ก็เกิดการจับมือกันระหว่างเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลทั้งทั้งที่ ถ้าไม่มีสวสองร้อยห้าสิบคนพรรคอันดับสองเขาจะไม่รวมกับพรรคอันดับหนึ่งเขาจะไปตั้งรัฐบาลแข่งหรือไม่เขาจะประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านไปเลย
ระดับหนึ่ง อืม
แต่เพราะเงื่อนไขที่เราอยากลบล้างผลพวงรัฐประหารและลบล้างอำนาจของสวสองร้อยห้าสิบคนมันจึงมีการแพ็กกันแต่เมื่อมีการแพ็กกันสามร้อยสิบสองเสียงนะคะคุณผู้ชม พรรคก้าวไกลเขาก็บอกว่าเขาไปหาเสียงสวมาเติมได้ร้อยกว่าเสียงซึ่งถ้าวันนั้นพรรคก้าวไกลหาเสียงสวมาเติมได้ร้อยกว่าเสียงเหมือนที่พิธาพูดเหมือนที่สิริกัญญาพูดวันนี้มันก็ไม่มีการตบัดสัตว์เกิดขึ้นถูกไหมใครกันแน่ที่โกหกเป็นคนแรกคนที่โกหกเป็นคนแรกคือคนที่บอกว่าได้สวครบร้อยเสียงแต่พอสวไม่ได้สวมาแค่สิบกว่าเสียงมันจะไปกันรอดได้ยังไงคะ
อืม แล้วก็เงียบไง
ให้รอสิบเดือน
มันกอดคอกันไปตายแบบนั้นไม่ได้ใครจะบอกให้ว่ากอดคอกันสามร้อยสิบสองเสียงเราจะตายกันทั้งประเทศ
อืม
มันจึงเกิดการฉีก เอ็ม โอ ยู แล้วออกมาตั้งรัฐบาลเมื่อจะออกมาตั้งรัฐบาลเขาทุกคนเขายื่นเงื่อนไขบอกว่าตั้งได้แต่ต้องไม่มีก้าวไกลตั้งได้ต้องไม่มีเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
อืม สิบสอง
พรรคเพื่อไทยก็ไปรวมเสียงเพื่อที่จะตั้งรัฐบาลและปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สวหมายความว่าเราเสียงสภาล่างต้องมีมากพอและทำให้สวต้องโหวตให้เราเนื่องจากเรารวมเสียงแล้วมันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสุดท้ายมันก็มาในเวที่ต้องกลืนเลือดกลืนน้ำลาย
อืม
คือจับมือกับพลังประชารัฐโดยเงื่อนไขว่าไม่มีบทบาทของประวิตรจับมือกับรวมไทยสร้างชาติโดยเงื่อนไขว่าไม่มีประยุทธ์ก็คือไม่มีสองปอเขาก็จับมือกันตั้งรัฐบาลตบัดสัตว์ก็ตบัดสัตว์โกหกก็โกหกไม่ทำตามสัญญาก็ไม่ทำตามสัญญาแต่ฉันตั้งรัฐบาลได้และสวก็โหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกแล้วพอโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกทุกคนก็มาทวงไหนชลน่านเธอบอกว่าเธอจะลาออกถ้าไปจับกับพรรคสองลุงคุณหมอชลน่านเขาก็รับผิดชอบต่อคำพูดที่พวกคุณไปกดดันให้เขาพูดและพวกคุณก็ไปกดดันให้เขารักษาสัญญาเออลาออกก็ลาออกเขาก็เป็นลูกผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษก็บอกว่าขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากหัวหน้าพรรค
ก็ละ
เขาก็ลาจากลาออกจากหัวหน้าพรรคไอ้ตำแหน่งรัฐมนตรีอะค่ะพรรคที่มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงยังไงโควต้ารัฐมนตรีที่มากที่สุดมันก็ต้องเป็นของเขาแล้วคุณหมอชลน่านซึ่งมีบทบาทเป็นแกนนำพรรคการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลทำไมเขาจะไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง
อืม
คันลองมันเป็นแบบนี้อย่ามาบิดเบือนบิดเรื่องบิดลำดับขั้นตอนของเรื่องใหม่หมดว่าอ๋อลาออกเพื่อเปิดทางให้มีการข้ามขั้วการข้ามขั้วมันเกิดขึ้นเพราะคุณหาเสียงสว ครบหนึ่งร้อยเสียงไม่ได้ตามที่ออกมาให้ข่าวจะบอกให้ทนกันมามากพอแล้วกับการให้ออกมาบูลลี่กันอยู่ข้างเดียวมาหลายเดือน
อืม
แล้วก็มาบอกว่าเพื่อไทยตบัดสัตว์เพื่อไทยตบัดสัตว์พูดกันให้ชัดๆค่ะว่าใครโกหกเอาพาดหัวข่าวทุกสำนักมาเลยพิธาบอกว่าเราไม่ต้องการภูมิใจไทย
อืม
เอาหัวข้อข่าวมาเลยสิริกัญญาบอกว่าสวร้อยกว่าเสียงเนี่ยพร้อมสนับสนุนเราพิธาบอกว่าสวพร้อมสนับสนุนเราประชาชนโปรดคลายกังวลแขกจำประโยคนี้ติดหัวแขกค่ะคำว่าโปรดคลายกังวลของพิธา แล้วไม่ต้องมาพูดกันอีกเรื่องคำว่าตบัดสัตว์ถ้าไม่ข้ามขั้วไปจับมือตอนนี้จะให้นายกชื่ออะไรตอนนี้จะให้นายกชื่อประวิตรแล้วเอาประชาชนไปลงถนนกันอีกรอบหนึ่งเหรอคะหากินบนความขัดแย้งกันมากพอแล้วหยุดได้แล้วค่ะ
อืม
ผมขาดถามเรื่องเดียวอะ ให้คุณธนาธรอยากรู้ว่าไปฮ่องกงไปคุยอะไร
แล้วตกลงไปจริงหรือเปล่าธนาธรไปฮ่องกงจริงหรือเปล่า
ไม่ปฏิเสธนะ
เงียบกันหมดเลยเนี่ย
ทุกวันนี้ยังไม่เคยออกมาพูดว่าไปจริงหรือเปล่าแล้วไปคุยเรื่องอะไร
เออ
อย่ามาชี้หน้าใส่คนอื่นว่าไม่ซื่อตรงกลับไปดูพฤติกรรมของคนของตัวเองด้วย
อืม อ่ะ
สิไม่ให้ใครมาบูลลี่อยู่ฝ่ายเดียวนะจะบอกให้
มีคนตรวจการบ้านการอภิปรายของก้าวไกล
ค่ะ
อ่ะปิยบุตรครับอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่โพสต์การอภิปรายของก้าวไกลในสภาในช่วงสองวันที่ผ่านมาบอกว่าขอตรวจการบ้านพรรคก้าวไกลในการอภิปรายมีสามข้อชมนะ มีการแบ่งธีมประเด็นการอภิปรายเป็นหมวดหมู่นะมีการสร้างสสให้เป็นตัวแทนของแต่ละประเด็น แล้วก็มีการเตรียมเนื้อหาและการจัดข้อเสนอต่อรัฐบาลอย่างเป็นระบบ แต่ว่ามีข้อติอาจารย์วิโรจน์เชิญ
โดยรอบที่หนึ่งนะฮะติดใช้สำนวนโวหารตอดแซะมากจนเกินไปการประดิษฐ์โวหารเพื่อดึงความน่าสนใจต้องมีอยู่บ้างแต่ไม่ควรยึดเป็นเรื่องนะครับนำจนมากลบเกลื่อนเนื้อหาหมดต้องคิดเนื้อหาก่อนอย่าไปหลงคิดว่าต้องมีคำโวหารอะไรที่ฟาดที่ปังสื่อจะได้เอาไปพาดหัวขยายผลสองนะครับอ่านบทอภิปรายที่เตรียมมามากจนเกินไปจนไม่เป็นธรรมชาติมีสสประมาณสามคนเท่านั้นที่อภิปรายไหลลื่นนะโดยไม่ต้องจดจ่ออยู่กับกระดาษหรือคอมพิวเตอร์ ส่วนสสที่อภิปรายได้ดีนะครับถ้าจัดได้มีอยู่ห้าคนตัดสามคนเมื่ออภิปรายประจำของพรรคออกไปก่อนคือคุณสิริกัญญารังสิมันต์โรมแล้วก็วิโรจน์เนี่ยก็ได้แก่คุณพริศวัชรศิลป์คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน คุณภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาพุทธและคุณศศินันท์ธรรมนิธินันท์นะฮะ
อืม
แล้วก็อยากฝากสสก้าวไกลให้ลดเลิกความคิดที่ต้องหามุกหาคำใช้ฟาดให้ปังลงไปบ้างถ้าเนื้อหาดีเสียอย่างนะฮะอย่างไรก็ปังโดยตัวมันเองแล้วก็พยายามลดเลิกการอ่านโพยนะถ้าเราอินกับประเด็นนั้นๆ ทำความเข้าใจมาอย่างดีตระเตรียมมาเองอย่างไรก็พูดได้นะครับจำได้นะฮะ
อาจารย์วิโรจน์แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรพูดไม่รู้เขาจะฟังหรือเปล่าเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาต้องการที่จะเวลาพูดออกไปแล้วเนี่ยมันต้องมีคำมีวลีเพื่อให้คนไปทำเป็นโค้ดไง
อืม
เป็นเท็กซ์ออกมาแล้วก็ไปแชร์กันคำสวย
อ่ะก็มันนั่นคือ the way นั่นคือ the way
มันเป็นมันคือเป็นการมันคือการทำทุกอย่างเพื่อ perform เพื่อเพื่อออกโซเชียลมีเดียแทนที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างแบบที่ที่ว่ากันคือว่าเอาเนื้อหาเข้าไปสู้ก่อนไม่ใช่ว่าประดิษฐ์คำประดิษฐ์วาทกรรมออกมา
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะอันนั้นเป็นจุดแข็งของเขา
เนื้อ
แต่แต่ทุกคนควรจะรู้ทัน
อืม
บางอย่างนี่ตัดไป out of context ดื้อๆอย่างนั้นน่ะใช่ไหมได้หมดอะไรเงี้ย
คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อคนฉลาดค่ะ ซึ่งเราช่วยไม่ได้ถ้าจะเป็นเหยื่อมันก็เกินกว่าที่ดิฉันจะไปกอบกู้พวกคุณน่ะ
ไม่พี่แขกแต่แต่มันเยอะซะจนแบบบางทีเราก็หลงไปได้เหมือนกันนะ
ก็บางทีคนโง่มันมีเยอะกว่าคนฉลาดวิโรจน์ก็ต้องทำใจนะ
คือผมบอกเราเองก็โง่ได้แต่ว่า
เราจะไปเราเราจะไปกู้เราจะไปกู้ทุกคนออกมาจากโคลนตมอ่ะมันก็หยิบไม่ไหวเหมือนกันนะวิโรจน์
ไม่ได้กู้ไม่ได้กู้แค่บอกว่ามันเยอะอยากให้ทุกคนแบบเออ
เนอะ
ลองไปหาเนื้อหาเต็มๆมาฟังบ้าง
เราไปเราไปหาเนื้อหาเต็มๆไม่คือบางอย่างนะ
และและคำว่าโง่เนี่ยมันไม่ได้แปลว่า stupid หรือว่า ไอ คิว ต่ำนะคำว่าโง่ในที่นี้ของแขกอะมันหมายถึงว่า
อืม
literacy ต่ำ
อืม
ความรู้เท่าทันต่อวาทกรรมต่ำหลงเชื่ออะไรง่ายๆแบบละครคุณธรรมเพราะตลอดชีวิตโตมากับรายการฝันที่เป็นจริงทำความดีแล้วได้รถเข็นนะนึกออกปะเสร็จแล้วโตขึ้นมาอีกทีก็ดูไอ้นั่นอะ
เออ เออ ดูบาปบริสุทธิ์
เออดูอะไรนะรายการอะไรนะคนค้นคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีฟ้ามีตาอย่างเงี้ย
เออฟ้ามีตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยวนอยู่กับไอ้เรื่องคุณธรรมแบบแบบนี้ไง
เอออย่างเงี้ยเออ คุณธรรม
แล้วก็เลยแบบชอบฮีโร่มองหาพระเอกมองหาผู้ร้ายมองหาตัวอิจฉา
เออมองหาอัศวิน
มองหาอัศวินมองหาแบบ
อืม คนคนที่มีคำพูดเท่
เออดูหนังจีนกำลังภายในกันเยอะอะ โตๆกันแล้วค่ะ โตๆกันแล้วค่ะนะคะ
อ่ะ
Could you please grow up อืม
ไม่แต่ของแบบนี้นะก็ว่ากันไม่ได้หรอกครับนะพูดแล้วพูดอีกนะอ่ะแต่ว่าคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับ
แขกต้องพักนะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเออ
เออแขกกอขอนิ่งนั่งนิ่งๆพี่เก๋กับอาจารย์วิโรจน์จัดรายการกันสองคนไปก่อนนะ
กินไม่กินกินเย่ไปหรือเปล่าอะ
กินได้ไหม
ไม่ได้กินแต่แขกว่าแขกต้องเอาตัวเองลงแล้วตอนนี้
เออ ไม่ตอนนี้เย่เขามีด้วยให้แกกินเย่เพราะตอนนี้เย่มีโปรโมชั่นซื้อแพ็คที่ Voice นะ ส่งฟรีทุกอย่าง
อ้าว
เออใครอยากคึกยาว
นะฮะ ไม่คึกอันนี้รับรองทานแล้วไม่คึกแค่สดชื่น
แค่สดชื่นแค่สดชื่นนะฮะอ่าอ่าอ่าพูดถึงคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับประธานกรรมการบริหารอมตะคอร์ปอเรชั่นก็บอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายให้เวลาขอเวลาหนึ่งปี
อ่า นะ
ให้คุณเศรษฐาทำงานแล้วค่อยมาประเมินผลงานว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ตามที่บอกไว้หรือไม่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะ ประยุทธ์ทำไมอยู่ได้เก้าปีท่านไม่พูดอะไร <laughs> คุณเศรษฐาจะอยู่ปีเดียวทั้งนั้นที่เทอมเขาสี่ปีคุณปีเดียวให้แค่
ปีเดียวเหรอ
หนึ่งหนึ่งในสี่แล้วคุณจะวิจารณ์เขาแล้วเหรอที่อยู่มาเก้าปีเห็นหุบปากเงียบไปนั่งอยู่ต่างจังหวัดได้นี่
เออ อืม
ฮะ
แต่แขกไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องฟังคุณวิกรม เขามีความสำคัญยังไงเหรอ
อืม
นะฮะ
คะ
ก็
เขาเป็นตัวแทนของสิ่งที่เมื่อกี้พูดมาทั้งหมดอะความดีนู่นนี่อะไรสารพัดพิมพ์หนังสือขายสร้าง
เออ
image จากสิ่งเหล่านี้ตามตามเซเว่นอะ
เออใช่ใช่ใช่
อยากรู้ว่าไอดอลของคุณวิกรมคือใคร
ไม่รู้อ่ะ
สีจิ้นผิงมั้ง
อืม อ่ะ เอา
เออ
เอาแต่ว่าคุณวิกรมก็บอกว่าเชื่อมั่นว่าคุณเศรษฐาเคยเป็นนักธุรกิจมาก่อนมีความรู้ความสามารถเป็นประจักษ์ก็น่าจะ บริหารได้มีความเป็นโปร่งใสธรรมาภิบาลส่วนนโยบายรัฐที่วางเอาไว้ก็มุ่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจทั้งการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทลดค่าพลังงานก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระยะสั้นแก้ปัญหาความจนได้ชั่วคราวรัฐบาลต้องวางแผนการใช้เงินให้ดี อ่าแต่ว่านี่ นี่นะคุณวิกรมเห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงนะบอกว่าควรขึ้นค่าแรงให้สอดคล้องกับค่าครองชีพและต้นทุนที่สูงขึ้นตลอดแต่ว่าการขยับขึ้นต้องดูความเหมาะสมเป็นขั้นเป็นไดไม่ใช่ขยับรวดเดียวไม่ใช่ขึ้นค่าแรงเพราะประชานิยมต้องคำนึงถึงโครงสร้างธุรกิจทำให้เหมาะสมกับความเป็นจริง
นะฮะ
อืม
นะแล้วก็การแก้ปัญหาความยากจนในประเทศคือการเพิ่มรายได้ประชากรต่อหัวควรดึงโมเดลจากหลายๆประเทศที่ประสบความสำเร็จเช่นจีนสิงคโปร์มาเพิ่มรายได้ประชากรต่อหัวตามเป้าหมายผลักดันให้ จี ดี พี ไทยนะครับเศรษฐกิจขยายตัวได้ร้อยละ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการแก้ความยากจนได้อย่างยั่งยืนและทั่วถึงนะฮะ
แล้วก็วันนี้นะครับทาง
ผมผมไม่เข้าใจว่าสิ่งที่แกพูดเป็นอะไรที่พรรคเพื่อไทยไม่พูดมาเหรอ
เพราะว่าคุณ เศรษฐาคุณ
It's just sad อ่ะ It's it's just sad อ่ะ Nothing new It's just sad แล้วก็คุยกันมาไม่รู้ใครต่อใครคุยกันมาหมดแล้วอ่ะ
เออ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาบอกใช่ไหมครับว่าถ้าเขาบริหารประเทศเขาต้องการทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเติบโตอย่างน้อยเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะนำพาไปสู่การที่ทำให้ค่าครองชีพค่า จ้างต่างๆมันขยับขึ้นและภายในปี เจ็ดสิบ เราก็จะมีค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยเงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าพัน
นะ
ให้ได้
นะฮะเนี่ยบอกเนี่ยถ้าปีหนึ่งทำพวกนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะอัดยับเลยนะอัดไม่ยั้งอัดเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นะฮะ เออ
มาเลยฮะ
เอาแต่ว่ามุมมองอีกอันนึงน่าสนใจก็คือจากหอการค้านะครับวันนี้เนี่ยบรรดาหอการค้าก็มีการประชุมกันที่รัฐบาลมีมาตรการเรื่องของการลดราคาพลังงานอะไรต่างๆออกมาคุณสนั่นอังอุบลกุลนะครับบอกว่ามาตรการที่รัฐบาลออกมาในวันนี้นะครับน่าจะส่งผลดีต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทยอย่างเช่นมาตรการลดค่าไฟฟ้าลดราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยน่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชาชนได้ สามหมื่น ล้านบาทและส่งเสริมให้ จี ดี พี บวกขึ้นไปอีกเนี่ย ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
นะส่วนมาตรการวีซ่าฟรีชั่วคราวประเมินว่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ประมาณหนึ่งล้านคนนะฮะ โดยจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อคนต่อทริปซึ่งจะช่วยให้เก็บเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับเพิ่มเติมอีก ห้าหมื่น ล้านบาทในส่วนนี้จะเพิ่มการเติบโตของ จี ดี พี ได้ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับมาตรการพักหนี้เกษตรกรธุรกิจขนาดเล็ก สาม ปีเนี่ยช่วยลดภาระให้ทั้งประชาชนและผู้ประกอบการที่กำลังฟื้นตัวสร้างบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยนะครับปลายปีให้คึกคักยิ่งขึ้น และจากตัวเลขนะครับการคาดการณ์เศรษฐกิจก่อนครม.เศรษฐาจะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการหลายฝ่ายประเมินว่า จี ดี พี นะครับน่าจะเติบโตเพียง สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นวันนี้จากชุดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วนนะฮะที่ครม.ออกมาเนี่ยหอการค้าประเมินว่าน่าจะทำให้เสริม จี ดี พี เพิ่มขึ้นได้อย่างน้อย ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมั่นใจภาพรวมเศรษฐกิจไทยปีนี้จะเติบโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน
อืม อืมครับ
นะฮะ ก็ขอให้เร่งใช้งบประมาณของรัฐที่ยังค้างท่ออยู่
อืม
ในปีงบประมาณเนี่ยให้ให้ออกมาได้เร็วส่วนการขึ้นค่าแรงนะครับก็เห็นด้วยกับการยกระดับค่าแรงเพื่อคุณภาพชีวิตแรงงานแต่ก็ควรเพิ่มประสิทธิภาพของแรงงานควบคู่กันไปนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนในนโยบายของเพื่อไทยก็คือจะทำให้เศรษฐกิจโตก่อน
ใช่
แล้วถึงจะไปสู่การขึ้นค่าแรง และพร้อมๆกับนโยบาย upskill reskill นโยบาย
อืม
lifelong learning ต่างๆ
อืม
อืมครับผมมาดูเรื่องของปัญหารถไฟฟ้ากันบ้างนะครับล่าสุดนั้นทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีมติชี้มูลผู้ถูกกล่าวหาในกรณีที่กรุงเทพมหานครว่าจ้างบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่า
นะฮะ
บี ที เอส ซี เดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายสามเส้นทางไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับซึ่งตอนนี้นะครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ราชการกรุงเทพมหานครก็บอกว่าเพิ่งทราบมติปปชนะครับยังไม่แน่ใจในรายละเอียดเนื้อหาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเผยก็เลยให้ฝ่ายกฎหมายนะครับไปตรวจสอบดูรายละเอียดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าในชั้นของคณะกรรมการวิสามัญของสภากรุงเทพก็ยังไม่มีข้อสรุปออกมาส่วน
ค่ะ
สิบสาม คนนะครับที่ถูกกล่าวหานั้นไม่มีข้าราชการกรุงเทพที่ยังทำงานอยู่นะครับเป็นเรื่องมาสิบปีแล้วส่วนในแง่ของสัญญาไม่น่ามีผลกระทบโดยตรงอะไรเพราะเรื่องยังไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุติปปชยังไม่มีการฟ้องคงต้องรอให้เข้าสู่กระบวนการชี้มูลและคงต้องฟ้องศาลต่อไปแต่คราวนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวถามต่อเรื่อง
นะฮะ นี่แหละ
เอรถไฟฟ้าจะเคลียร์กันยังไง
จะเคลียร์กับรัฐบาลยังไง เรื่องสายสีเขียวเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งอาจารย์ชัชชาติบอกว่าต้องดูในกรอบภาพรวมก่อนยังมีเรื่องที่เราต้องตอบกลับส่งคืนให้มหาดไทยที่ถามมาซึ่งต้องรอมติคณะกรรมาธิการวิสามัญ นะฮะก่อนถึงจะรีบตอบไปยังมหาดไทยแต่เรื่องนี้ก็ยังค้างอยู่ที่ครม.ยังไม่ได้ข้อยุติยังมีเรื่องให้ครม.ตัดสินใจกรณีมาตราสี่สิบสี่ด้วยก็รอให้รัฐบาลใหม่ว่าจะนำเรื่องเข้าครม.นั้นเมื่อไหร่
อืม
ส่วนทางด้านคุณอนุทิน
ซึ่งซึ่งอันนี้ น่าสนใจนะเพราะว่ามันมันโยงกันไปโยงกันมาเพราะมัน
อืม
อืม
ต้องเกี่ยวกับทั้งมหาดไทยด้วยถูกป่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เกี่ยวกับคมนาคมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเอาภูมิใจไทยดู
แล้วทำไง
งานนี้เนี่ยภูมิใจไทยมาดูในฐานะของมหาดไทยอีก
และจำได้ไหมพี่ไม่ยอมเข้าประชุมสองครั้ง
จำได้
ใช่ใช่
เพื่อที่จะไม่ไม่ไม่สังฆกรรมกับเรื่องนี้
แล้วก็ขัดแย้งกับประยุทธ์ด้วยไง
ใช่
ใช่
แล้วก็ยังมีมาตราสี่สิบสี่ค้างอยู่แล้วก็ต้องมาดูว่าจะเคลียร์ไอ้มาตราสิบสี่ สี่สิบสี่นี้ได้
อืม
เออผมอยากรู้ว่าไอ้มาตราสี่สิบสี่ที่สั่งเดินรถเนี่ยครม.คุณเศรษฐาถ้าไปสั่งตัวนี้มันจะไปกระทบอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไหม
อืมต้องไปยกเลิก
เออ
ใช่
เพราะมันเพราะเพราะนี่มันคือเป็นคำสั่งที่ทำให้เกิดเกิดไปแล้วอ่ะ
ไอ้เส้นนี้ขึ้นมา
ไม่ไล่มาตราสิบสี่นี้แหละที่ทำให้ทุกอย่างมันติดล็อกกันไป
อ่า
ใช
หมดเลยแล้วแล้วหาทางออกกันไม่ได้อะค่ะ
่
นะฮะ
อืม
โดยที่ไม่ใช่ความผิดของใครด้วยนะอันเนี้ย
ก็ เป็น
อืม
มีคนบอกเป็นความผิดของมาตราสี่สิบสี่
ก็คือคนสั่ง
มีรัฐมีรัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกเลยว่า
ก็ก็
มั่นใจมากเกินไปในอิทธิฤทธิ์ของมาตราสี่สิบสี่แล้วแป๊ก
ก็ใช่ ก็คือพี่แขกบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นผลจากมาตราสี่สิบสี่โดยที่ไม่เกี่ยวกับบริษัทเดินรถไม่เกี่ยวกับกทมไม่เกี่ยวกับคมนาคมเลยอะ
อ่ะ
อืม
นึกออกว่าคือการที่มันไปติดล็อกอยู่ตรงเนี้ยมันเกิดจากการ
อืมอืม อืม ดันไป
ใช้มาตราสี่สิบสี่ออกคำสั่ง
รีบออกตรงนั้น
อืม
แล้วมันออกในช่วงระยะเวลาคาบเกี่ยวระหว่างรัฐบาลคสช.กับรัฐบาลประยุทธ์ด้วย
กับรัฐบาลประยุทธ์ด้วยไงเออ
นะ
แล้วก็อันนั้นหมายว่าทางคุณอัศวินก็เสนอเรื่องเข้ามาใช่ไหมฮะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ออกมาเป็นมาตราสี่สิบสี่ออกมาส่วน
อืม
มีคนถามว่าคุณถามคุณอนุทินว่าเออไอ้ข้อมูลรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยถึงมือรัฐมนตรีบ้างหรือยังนะครับแล้วก็จะมีการคุยกับคุณชัชชาติเมื่อไหร่คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวจะหาเวลา
อืม
นัดหารือกับคุณชัชชาติอ้าวแล้วทำไมตอนที่ภูมิใจไทยดูคมนาคมอยู่ไม่ไม่ไม่คุยกับคุณชัชชาติอ่ะ
นะฮะ ไม่เกี่ยวมั้งรู้สึกมันเป็นปัญหาที่ติดขัดอยู่ในขั้นตอนของไอ้นี้
ขออไปกทม ภายใต้
คือ
ไม่
มหาดไทย
ถ้าเขาไปเปลี่ยนมติตัวครม.แล้วก็ตัดสินใจว่าอ่ะงั้นก็เอาไอ้โครงสร้างนี้กลับมาที่รฟม.แล้วว่ากันอันเนี้ยคมนาคมก็จะไปเกี่ยว
ถ้าจะถ้าจะให้แขกตอบง่ายๆอ่ะเพราะมีผู้ชายชื่อประยุทธ์เป็นนายก
อืม
เพราะประยุทธ์นั่งอยู่แล้วนั่งเป็นประธาน
อืม หลายๆหลายๆสิ่ง
หลายๆสิ่งอ่ะแล้วทุกคนก็เกรงใจประยุทธ์ไง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมหาดไทยตอนนั้นเนี่ยคนที่ดูก็คือบิ๊กป๊อก
คุณอนุพงศ์
ใช่
อนุพงศ์ซึ่งก็อยู่ในแก๊งสามปอด้วยกันอีก
คือคือ คุณผู้ชมสังเกตเปล่าว่าตอนนี้รัฐมนตรีอ่ะเป็นรัฐมนตรีสมัยประยุทธ์ด้วยนะหลายๆคนน่ะแต่ พอมาเป็นรัฐมนตรีภายใต้ นายกที่เป็นพลเรือนน่ะแล้วมาตามครรลองอ่ะไม่ได้มาโดยอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ หรือไม่ได้มาโดยอำนาจรัฐประหารน่ะเราเห็น
Active ผิดปกติ
เราเห็นความมีชีวิตชีวาของคุณวราวุธเราเห็นความกระตือรือร้นที่จะทำงานและอย่างการลดราคาพลังงานลดค่าไฟอ่ะเก้าปีที่ผ่านมาทำไมลดไม่ได้
อืม อืม
ทำไมครม.เศรษฐาแบบประชุมปุ๊บแล้วมันลดค่าไฟได้เลยบาทกว่า
แล้ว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 คือดูว่าครม.เอ้ยรัฐมนตรีพลังงานมาจากรวมไทยสร้างชาติซึ่งรวมไทยสร้างชาติคือพรรคที่ประยุทธ์อยู่มาก่อนนะ
ใช่มัน
งงไหม
มันมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสมัยนู้นก็ภูมิใจไทยสมัยนี้ก็ภูมิใจไทยมันต้องถามว่ามันเป็นภูมิใจไทยภายใต้นายกชื่ออะไรและเป็นภูมิใจไทยที่ทำงานกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน
อืม
คือไม่ได้บอกว่าพรรคเพื่อไทยเหนือกว่าพรรคอื่นนะทุกพรรคมันมันเป็นนักการเมืองเหมือนกันน่ะ
อืม
มันก็คุยกันได้ไงมันก็ต่อรองกันได้แล้วมันไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจพิเศษ
อืม อ่าแล้ว
นะ
แล้วถึงขั้นที่จะยกเลิกอำนาจพิเศษต่างๆที่เคยประกาศใช้ไปด้วย
ใช่
อืม
นะครับ
คือตอนนั้นทุกคนจะทำอะไรก็หันไปมองหน้าประยุทธ์แล้วกูไม่ทำดีกว่า
อ่า
ใช่ไหมเพราะ
อืม
อืม
ทำไปแล้วมันจะไป over เขาเรียกว่าอะไรอะไป
อะไรละวาดใส่
overpower ของประยุทธ์หรือว่า
ไปล้ำหน้า
ไปกลบรัศมีประยุทธ์ทำแล้วเกิดผลงานของอนุทินดีกว่า
เอ อ อืม
ทำแล้วผลงานของคนนั้นคนนี้ดีกว่าประยุทธ์เงี้ย
อืม
กระทรวงนั้นทำไมทำงานดีทำไมกระทรวงนี้ทำไมประยุทธ์ดูไม่มีผลงาน
อืม
ทุกคนก็ไม่อยากทำงานแล้วมันมีผลงานเด่นเกินหน้าประยุทธ์อะ
อืมครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับในช่วงหน้ามีความคืบหน้าคดีของคุณศิระกับคุณเสรีพิสุทธิ์ว่าเป็นยังไงรวมถึงเราจะพูดคุยกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังถึงการจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็นแบบครึ่งเดือนเป็นอย่างไรสักครู่ในกับ Talking Thailand ครับ
เครื่องดื่มโกโก้ปรุงสำเร็จชนิดผง ผลิตจากโกโก้แท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม Voice Gogo โกโก้แท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ปลุกอารมณ์ดีๆในทุกวันทำงานและวันพักผ่อนของคุณ โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ รับสายถึงเที่ยงคืน หรือบนเว็บไซต์ วอยซ์ทีวี ดอท ช็อป ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง